สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์มะรีวิวในช่องรถสวยพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับ Toyota Revo 4 ประตูปี 2019 ราคาไม่บอกแต่ขายถูกกว่าป้ายแดง 300,000 บาท ข้างหน้ามีอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ข้างหน้านะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับ piano black สวยๆ แบบนี้เลย ต้นฉบับของตัว E+ นะคะ ไฟเป็นไฟ โปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟลูกแก้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบ กุญแจรีโมทด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัดก็ได้จ้ะ ตัดเลยก็ได้ ข้างในกันบ้างนะคะ ข้างในนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มระบบสั่งการแบบใช้เสียงได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าถึง 3 ใบในส่วนของพวงมาลัยและฝั่งผู้โดยสารและในส่วนหัวเข่านะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถสลับเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ มีปุ่ม Power Mode Eco Mode ให้ช่วยเพิ่มอัตราการเร่งแซงพร้อมประหยัดพลังงานได้ในหนึ่งเดียวนะคะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแบบนี้เลย ขับง่ายมากเลยคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เป็นระบบสัมผัส แบบนี้เลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลย มีคู่มือการใช้งานให้เรียบร้อยเลยนะคะ รถที่สำคัญเป็นรถมือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอน มั่นใจหายห่วงใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ โอเค เฮ้ยไฟท้ายเป็น ฮาโลเจน multi-reflector มีกันชนให้เรียบร้อยและมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เสริมความปลอดภัยไปอีกขั้นนะคะ สามารถมองกล้องหลังได้อย่างสะดวกสบายในขณะถอยนะคะ และแม็กไลเนอร์เดิมๆของ Toyota จากศูนย์เลยนะคะ สภาพเดิมๆแท้ๆเลย โอเค ไป สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0971800888 เซลล์มายินดีให้บริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยพร้อมโปรโมชั่นช่วยดาวน์สูงสุดถึง 30,000 บาท อย่าพลาดโทรมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ